เข้ามาอาศัยโลกส่วผู่ส่วญงามบบเมนบนอยู่อันถาวนโลกเป็นหมองมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาผักขันค้นมีปัญญาเก,กษิหัวจักสางนามทำบุญเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมเก็บกรรมบุญกุศลเพื่อนำผ้าดวงจิตดวงใจเจ้าของให้มันไปดีกว่าเก่าให้มันไปดีไปงาม เพราะว่าถ้า,าบาปใดเขายังบ่ท่านถึงหรักผลน,ผนิผพานการเวียน่ายตายเกิดมีแน่นอนโยมจงหมั่นใจด้บาปมีจริงบุญมีจริงชาติหนาชาติก่อนมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์มีจริงเห็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีจริงเด็ัสวก็ยอมได้รับผลสวจริง ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิเบื้องตนจังสีหรือจังสีพยญญามบ่ห้วันเวลาชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ปยายาสีเอากําไรให้มันเป็นชีวิตที่มีกําไรเข้ามาเยี่ยมมายาม,มีวันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกหนีบโดนกระทือเอาประโยชน์ให้ได้หลายที่สุดเพราะว่าเมื่อสิ้นล่มหายใจปับ๊บทุกอย่างคืนสู่ธรรมชาติ